ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ค่ายกลอันยิ่งใหญ่ของนักปราชญ์ JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง แต่ถึงแม้การเปิดใช้ค่ายกลทะลุมิติจะประสบความสำเร็จแต่เขาก็ยังต้องอดทนกับความบอบช้ำสาหัสอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนระหว่างการเดินทาง อย่าว่าแต่ความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นจากการทะลุมิติระยะไกลเพียงแค่การโจมตีของเหล่าผู้อาวุโสก็เกินพอจะทำให้อวัยวะภายในของเขารุนเรไปหมดเกิดเป็นความบอบช้ำสาหัสอยู่ข้างใน อีกอย่างถึงเขาจะปัดป้องกันโจมตีออกไปจากตัวได้แต่คลื่นความสั่นสะเทือนก็ยังส่งผลกับร่างกายของเขาเกิดเป็นความบอบช้ำถึงแม้จะมีพลังปราณเทียบฟ้าก็ยังยากที่จะฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว ตุ๊บ จางเซเวียนพยายามยันตัวลุกขึ้นยืนเมื่อได้ยินเสียงตุ๊บหนักๆดังขึ้นเมื่อหันไปดูก็เห็นเฉิงเล่อเหยาตกลงมานอนอยู่ข้างๆอาการบาดเจ็บของเธอนั้นสาหัสกว่าเขาอีก ทั่วร่างเต็มไปด้วยบาดแผลลมหายใจก็โรยรินเต็มทีดูเหมือนเธอพร้อมจะหยุดหายใจได้ทุกขณะ ถึงอย่างไรเธอก็เป็นแค่นักรบการละทิ้งช่องว่างเท่านั้นแม้ค่ายกลทะลุมิติที่จางเซเวียนสร้างขึ้นจะแข็งแกร่งกว่าค่ายกลทะลุมิติอื่นๆแต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เธอจะทนทานไหว เพราะรู้ความจริงข้อนี้จางเซเวียนจึงพยายามอย่างดีที่สุดที่จะห่อหุ้มร่างของเธอไว้ด้วยชั้นพลังปราณจนหนาเพื่อปกป้องเธอระหว่างการทะลุมิติแต่ดูเหมือนเขาจะประเมินความรุนแรงของการทะลุมิติต่ำไป จางเซเวียนรีบตรวจสอบอาการของเฉิงเล่อเหยาหลังจากแน่ใจแล้วว่าอาการบาดเจ็บของเธอนั้นรักษาได้และจะไม่ส่งผลในระยะยาวเขาก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก ค่อยยังชั่วหน่อย จางเซเวียนลุกขึ้นยืนช้าๆแต่ทันทีที่เริ่มเคลื่อนไหวอาการบาดเจ็บก็กำเริบทำให้เขาต้องกระอักเลือดออกมาอีกสอง ครั้ง นี่เป็นความบอบช้ำที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เขาเคยประสบนับตั้งแต่เริ่มฝึกฝนวรยุทธ์มา เขาพยายามเข้าไปหาเฉิงเล่อเหยาและด้วยการกระดิกนิ้ว สองถึงสาม ครั้งจางเซเวียนก็ส่งกระแสพลังปราณเข้าสู่ทางเดินพลังปราณของเธอเพื่อสมานบาดแผล เมื่อเห็นผิวพรรณของเธอดูดีขึ้นและบาดแผลเริ่มสมานตัวจางเซเวียนถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนจะรีบเยียวยาตัวเอง เขาใช้เวลาสิบนาทีเต็มๆในการขับเคลื่อนพลังปราณให้ไหลเวียนทั่วทั้งร่างสามรอบก่อนที่ความบอบช้ำภายในจะบรรเทาลงมาก ถึงเขาจะยังฟื้นตัวไม่เต็มที่แต่ก็สามารถเคลื่อนไหวได้โดยไม่มีปัญหามากนัก ต่อไปเราไม่ควรทำอะไรเสี่ยงๆแบบนี้อีกไม่อย่างนั้นคงได้ตายเข้าสักวันแน่จางเซเวียนคิด เมื่อหวนนึกถึงสิ่งที่เขาได้ผ่านมาก็มากพอที่จะทำให้หัวใจเต้นโครมครามแล้วลงท้ายมันจบลงด้วยดีก็จริง แต่ถ้าเขาทำอะไรผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อยก็จะสูญเสียทุกอย่างไปหมด เห็นได้ชัดว่าเทพดาแห่งโชคลาภยังคงฉายแสงให้กับเขา จางเซเวียนหันไปมองเฉิงเล่อเหยาอีกครั้งเห็นอีกฝ่ายยังสลบอยู่แต่การหายใจของเธอสม่ำเสมอขึ้นมากบาดแผลที่เคยสาหัสก็หายวับไป เขาสะบัดข้อมือแล้วนำเข็มเงินออกมาจำนวนหนึ่งหลังจากถ่ายทอดพลังปราณเข้าไปแล้วเขาก็ปักเข็มเหล่านั้นลงไปทั่วร่างของเธอ จางเซเวียนได้อ่านหนังสือทั้งหมดของนายแพทย์ทระดับแปดดาวที่ปูชนียสถานนักปราชญ์แล้วต่อให้ไม่ใช้หอสมุดเทียบฟ้าเขาก็มีความสามารถเทียบเท่ากับนายแพทย์ระดับเก้าดาวเฉิงเล่อเหยาสลบไปเพราะความบอบช้ำที่ได้รับจากคลื่นรบกวนของมิติดังนั้นเมื่ออาการบาดเจ็บของเธอหายไปการปลุกเธอให้ฟื้นก็ไม่ใช่เรื่องยาก เป็นไปตามคาดทันทีที่เข็มเงินถูกปักเข้าไปเปลือกตาของเฉิงเล่อเหยาก็กระพริบไปอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เธอจะลืมตาขึ้นช้าๆเธอจะงังไปชั่วขณะก่อนจะค่อยๆลุกขึ้นนั่งและเหลียวมองไปโดยรอบด้วยสีหน้าประหลาดใจพร้อมกับพึมพำเรายังไม่ตาย แรงกดดันมหาศาลที่โถมเข้าใส่เธอระหว่างการทะลุมิติทำให้เธอรู้สึกเหมือนกับความตายกำลังเข้ามาใกล้ไม่คิดเลยว่าจะเอาชีวิตรอดมาได้ เมื่อได้ยินปฏิกิริยาของเฉิงเล่อเหยาจางเซเวียนหัวเราะหึ่ๆผมอยู่นี่จะปล่อยให้คุณจากโลกนี้ไปต่อหน้าต่อตาได้อย่างไร จากนั้นน้ำเสียงของเขาก็จริงจังขึ้นขณะที่พูดต่อเอาล่ะผมอยากให้คุณช่วยดูว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนและไกลจากศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งมากเท่าไหร่ ได้สิเฉิงเล่อเหยาพยักหน้าขณะลุกขึ้นยืนเธอกระโจนขึ้นสู่กลางอากาศและสำรวจพื้นที่โดยรอบจากนั้นก็มีสีหน้าไม่อยากเชื่อขณะที่อุทานออกมานี่คือชายแดนของเมืองธารน้ำแข็งเรามาถึงที่นี่ได้เร็วขนาดนี้เชียวหรือ ประสบการณ์ครั้งแรกของการทะลุมิติมักทำให้เกิดความรู้สึกไม่คุ้นเคยซึ่งแม้แต่จางเซเวียนก็ไม่ถือเป็นข้อยกเว้นนับประสาอะไรกับเธอ เมืองธารน้ำแข็งเมื่อได้ยินคำที่ไม่คุ้นหูจางเซเวียนขมวดคิ้วมันอยู่ห่างจากศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งแค่ไหน เขามุ่งตรงมาตามทิศทางที่เฉิงเล่อเหยาอธิบายไว้อย่างเคร่งครัดการทะลุมิติครั้งนี้มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า เห็นจางเซเวียนขมวดคิ้วเฉิงเล่อเหยารีบออธิบายศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งนั้นอยู่ในเมืองธารน้ำแข็งมีค่ายกลของสำนักที่ป้องกันคนนอกไม่ให้ทะลุมิติตรงเข้าไปในเมืองได้เพราะฉะนั้นพิกัดที่ฉันบอกคุณจึงเป็นบริเวณชายแดนฉันนึกไม่ถึงเลยว่าคุณจะทะลุมิติมาถึงที่นี่ได้ถูกต้องแม่นยำขนาดนี้ ในฐานะหนึ่งในกลุ่มอำนาจชั้นนำของทวีปแห่งประมาจารย์ไม่มีทางที่พวกเขาจะปล่อยให้ใครต่อใครทะลุมิติเข้าสู่สำนักของตัวเองโดยตรงได้ผู้ใดที่พยายามจะทำอย่างนั้นจะต้องเอาชีวิตไปทิ้งเสียก่อนที่จะได้เข้าถึงตัวหัวหน้าน้อยแห่งศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งเสียอีก สำหรับค่ายกลทะลุมิตินั้นเป็นที่รู้กันว่ามีความไม่เสถียรบ่อยครั้งที่เป้าหมายถูกบิดเบือนไปจากพิกัดที่ตั้งไว้อยู่ไม่น้อยโดยเฉพาะกับค่ายกลทะลุมิติระยะไกลแต่ด้วยความพยายามครั้งแรกชายหนุ่มก็กำหนดพิกัดของค่ายกลทะลุมิติได้ตรงตามจุดที่เธอบอกไว้อย่างแม่นยำนี่เป็นสิ่งที่แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านค่ายกลระดับเก้าดาวขั้นสูงสุดก็ยังทำได้ยาก ชายหนุ่มบรรลุเป้าหมายได้อย่างแม่นยำโดยใช้เพียงแค่พิกัดและการคิดคำนวณในใจความเก่งกาจของเขาช่างเหลือเชื่อจริงๆก่อนหน้านี้เขายังไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับค่ายกลทะลุมิติไม่ใช่หรือและใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นในการศึกษามัน เมื่อได้รู้ว่าทั้งคู่อยู่ในบริเวณที่ใกล้เคียงกับศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งแล้วจางเซเวียนถอนหายใจอย่างโล่งอกเอาละในเมื่อเรามาถึงที่นี่แล้วก็รีบเข้าเมืองกันเถอะเราต้องหาทางรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าหย่า ได้สิ ด้วยความพยายามทั้งหมดทั้งมวลที่ชายหนุ่มมุ่งมั่นจะเอาชนะทั้งปูชนียสถานนักปราชญ์เพื่อช่วยเหลือลูกศิษย์ของเขาก็พอจะเห็นชัดถึงความตั้งใจแน่วแน่ของเขาแล้วเชิงเล่อเหยาจึงไม่เสียเวลาเธอรีบบินตรงไปยังกำแพงเมืองที่อยู่เมื่อไกลออกไปนั้นทันที เมืองธารน้ำแข็งนั้นขึ้นตรงกับศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งอันนึงอำนาจแม้จะมีภูมิอากาศที่มีน้ำแข็งเกาะอยู่ทั้งปีแต่ก็ยังเป็นหนึ่งในเมืองที่ใหญ่ที่สุดในทวีปแห่งประมาจารย์มีกำแพงเมืองสูงตระหง่านล้อมรอบเมืองขนาดใหญ่เอาไว้และบางทีอาจเป็นเพราะใกล้เวลาดึกดื่นแล้วประตูเมืองจึงปิดสนิทไม่ต้อนรับเหล่าผู้มาเยือน แต่ด้วยตราสัญลักษณ์ของเฉิงเล่อเหยาในฐานะศิษย์สายตรงฝ่ายในของศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งทั้งคู่จึงเข้าไปได้โดยปราศจากปัญหาใดๆเกล็ดหิมะโปรยปรายอย่างเงียบงันทั่วทั้งเมืองทำให้เกิดกองหิมะสูงเท่าเข่าอยู่สองข้างถนนแม้อากาศจะเย็นจับใจแต่ถนนหนทางก็ยังมีชีวิตชีวาผู้คนมากมายเดินผ่านไปมาและบางครั้งก็มีเกี้ยวผ่านมาด้วย เฉิงเล่อเหยามองจางเซเวียนและถามว่าประมาจารย์จางเราควรตรงเข้าสู่ศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งเลยไหม จางเซเวียนส่ายหน้า ทำไมล่ะเฉิงเล่อเหยาถามด้วยความไม่เข้าใจ เหตุผลที่พวกเขาฝ่าฟันปัญหาต่างๆมากมายและรีบร้อนมาที่นี่ก็เพื่อจะให้เข้าถึงตัวหัวหน้าน้อยโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่ใช่หรือทำไมจู่ๆอีกฝ่ายถึงจะถอยหลังจากที่มาถึงที่หมายแล้ว เรื่องด่วนตอนนี้ไม่ใช่การเข้าสู่ศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งแต่คือการสืบหาว่าเกิดอะไรขึ้นเพื่อจะได้เตรียมตัวล่วงหน้าไม่อย่างนั้นถ้าเราพรวดพลาดเข้าไปโดยไม่ดูตาม้าตาเรือและเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นไม่เพียงแต่เราจะช่วยชีวิตเธอไม่ได้เรายังอาจจะต้องตายเสียเองด้วยจางเซเวียนพูดพร้อมกับย่นหน้าผาก จะเกิดอะไรแบบนั้นขึ้นในศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งหรือหรือว่าปรมาจารย์จางคุณกำลังหมายความว่า เฉิงเล่อเหยาอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะพลันนึกได้เธอรู้สึกเหมือนถูกสาดโครมด้วยน้ำเย็นน้ำเย็นทั้งถัง เกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นกับศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งอย่างนั้นหรือ ตอนที่หนึ่งสี่แปดเก้าชื่อของผมคือ เธอได้ถามเหล่าพี่น้องในศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งที่สนิทสนมกับเธอเกี่ยวกับเรื่องของหัวหน้าน้อยแล้ว แต่คำตอบที่ได้รับก็คือทุกอย่างปกติดีและไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เมื่อลองคิดดูก็ฟังไม่ขึ้นเอาเสียเลยจะเกิดอะไรขึ้นได้กับหัวหน้าน้อยซึ่งเป็นบุคคลที่มีสถานภาพเป็นรองเพียงแค่ผู้อาวุโสที่หนึ่งเท่านั้นจะเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นกับเธอโดยที่ไม่มีใครรู้เลยได้อย่างไร มีความเป็นไปได้เพียงสองข้อเท่านั้นที่จะอธิบายสถานการณ์อันแปลกประหลาดนี้ได้ ข้อแรกก็คือหัวหน้าน้อยโกหก ส่วนข้อสองเกิดวิกฤตการณ์ขึ้นภายในสำนักและมีใครบางคนจงใจปิดข่าว เมื่อมาคิดดูหัวหน้าน้อยน่าจะแจ้งข่าวให้เหล่าผู้อาวุโสและเหล่าผู้เชี่ยวชาญในศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งรับรู้โดยตรงเพื่อหาวิธีรับมือกับวิกฤตการณ์นั้นแทนที่จะพยายามส่งข้อความมาหาเธอเพื่อให้ส่งไปถึงท่านอาจารย์ของเธอซึ่งมีวรยุทธ์อ่อนได้กว่าเธอมาก เพราะการกระทำอย่างนั้นดูจะมีเหตุผลมากที่สุด เห็นได้ชัดว่าเธอคงไม่อาจไว้วางใจใครสักคนได้เลยในศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็ง เรื่องนี้ทำให้เฉิงเล่อเหยาขนลุกไปทั้งตัวขณะที่ส่ายหัวอย่างไม่อยากเชื่อ เธอรู้เพียงว่าหัวหน้าน้อยกำลังเผชิญหน้ากับอันตรายบางอย่างแต่ไม่ได้ครุ่นคิดอย่างลึกซึ้งถึงเรื่องนี้มาก่อนมันอธิบายได้เลยว่าทำไมปรมาจารย์จางถึงห้ามไม่ให้เธอติดต่อกับศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งโดยตรง ผมเข้าใจว่าคุณเป็นสมาชิกคนหนึ่งของศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งหากเรื่องนี้ทำให้คุณลำบากใจผมรับมือเองได้เพียงแต่ต้องขอร้องคุณว่าอย่าเปิดเผยตำแหน่งที่อยู่ของผมให้ใครรู้จางเซเวียนหันไปประสานมือให้เฉิงเล่อเหยา ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งจริงๆก็คงจะเป็นเรื่องใหญ่เกินไปที่จะขอร้องเธอให้เลือกระหว่างตัวเขากับศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งแทนที่จะทำให้เธอลำบากใจคงจะดีกว่าหากจะกันเธอให้พ้นจากเรื่องนี้ด้วยวิธีนี้อย่างน้อยเธอก็สามารถทำเป็นไม่รู้เรื่องและลอยตัวจากปัญหาทั้งหมดได้ เอออเฉิงเล่อเหยาถึงกับอึ้งไป สิ่งที่เธอคิดได้ก่อนหน้านี้ทำให้ได้ข้อสรุปบางอย่างถ้าเรื่องจริงคือศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งมีท่าทีเป็นปฏิปักษ์กับหัวหน้าน้อยก็มีคนเดียวเท่านั้นที่มีอำนาจจะพอที่จะทำแบบนั้นได้ซึ่งก็คือผู้อาวุโสที่หนึ่ง เท่าที่เธอจำได้ผู้อาวุโสที่หนึ่งรับผิดชอบจัดการทุกสิ่งทุกอย่างในศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งไม่ว่าจะเป็นกิจการภายในหรือภายนอกทุกอย่างล้วนขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเธอด้วยเหตุนี้แม้เธอจะไม่ใช่หัวหน้าศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งแต่ก็มีสถานภาพไม่ต่างกัน หากข้อสันนิษฐานก่อนหน้านี้ของเธอถูกต้องคือมีใครบางคนที่อยู่ในนั้นพยายามจะเล่นงานหัวหน้าน้อยจริงๆตัวการก็คงไม่ใช่ใครอื่นนอกจากผู้อาวุโสที่หนึ่งไม่มีใครมีความสามารถพอจะปกปิดเรื่องที่เกิดขึ้นในศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งจากผู้อาวุโสที่หนึ่งได้เพราะถ้าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับผู้อาวุโสที่หนึ่งป่านนี้เธอคงจะเข้าไปช่วยเหลือหัวหน้าน้อยแล้ว แต่ถ้าผู้อาวุโสที่หนึ่งเป็นตัวการจริงๆในฐานะศิษย์สายตรงของศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งเธอจะฝ่าฝืนคำสั่งได้หรือ ไม่ต้องห่วงนะผมเข้าใจลาก่อนเพราะไม่อยากทำให้เฉิงเล่อเหยาต้องลำบากใจจางเซเวียนหันหลังกลับแล้วเดินจากมา แต่เขาเดินไปได้เพียง สองถึงสาม ก้าวเฉิงเล่อเหยาก็รีบวิ่งตามมาและยับยั้งเขาไว้เธอพูดด้วยสีหน้ามุ่งมั่นรอก่อนหัวหน้าน้อยน่ะเป็นคนอ่อนโยนและฉันเองก็เป็นหนี้บุญคุณปรมาจารย์จางอยู่ฉันอยากช่วยเหลือคุณในการนำตัวหัวหน้าน้อยออกมาต่อให้นั่นจะหมายถึงการต้องเป็นฝ่ายตรงข้ามกับผู้อาวุโสที่หนึ่งก็เถอะ จางเซเวียนจ้องหน้าเฉิงเล่อเหยาคุณคิดดีแล้วหรือเรื่องนี้จะมีผลตามมาไม่น้อยนะคุณคงเข้าใจใช่ไหมว่าไม่มีทางหันหลังกลับได้ เฉิงเล่อเหยาถอนหายใจก่อนจะพยักหน้าอย่างเคร่งขรึมฉันเข้าใจ เธอเติบโตมาในศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งจึงเป็นธรรมดาที่จะรู้จักที่นั่นดีแต่ชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าเธอคนนี้คือผู้ปรับปรุงเทคนิควรยุทธของศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งและช่วยชีวิตบรรดาพี่น้องของเธอไว้จากการต้องเสียชีวิตก่อนวัยอันควร และหัวหน้าน้อยกรูจะเป็นคนที่มีจิตใจเมตตากรุณายิ่งไปกว่านั้นเธอยังรู้สึกเกรงขามอยู่ในใจอย่างล้ำลึกกับความมุ่งมั่นของชายหนุ่มที่ต่อสู้กับปูชนียสถานนักปราชญ์เพื่อประโยชน์ของลูกศิษย์ของเขาเธออยากช่วยเขาด้วยความจริงใจ ก็ได้ขอให้ผมได้ขอบคุณแทนเจ้าอย่าด้วยก็แล้วกันเห็นอีกฝ่ายตัดสินใจแล้วจางเซเวียนพยักหน้ามีใครในศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งบ้างไหมที่มีตำแหน่งสูงและคุณสนิทสนมด้วยเราควรจะเริ่มสืบเสาะเรื่องราวจากตรงนั้นบางทีอาจจะได้เงื่อนงำบางอย่าง อันดับแรกเขาต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าอย่าก่อนที่จะคิดหาวิธีตอบโต้ต่อไป แต่การที่จะรู้เรื่องราวภายในศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งนั้นเป็นเรื่องที่รู้กันว่าจะต้องขอความช่วยเหลือจากคนใน เฉิงเล่อเหยาครุ่นคิดอยู่ครู่ใหญ่ก่อนจะตอบว่าคนที่สนิทสนมกับฉันล้วนแต่เป็นคนรุ่นเด็กกว่าทั้งนั้นฉันไม่คิดว่าพวกเขาจะรู้อะไรมากนักเกี่ยวกับปัญหาของหัวหน้าน้อยแต่มีผู้อาวุโสอยู่คนหนึ่งที่ฉันสนิทสนมมาดเด็กไม้ทวแหวนยอยักษ์เธอดูแลเอาใจใส่ฉันเป็นอย่างดีเสมอมาฉันคิดว่าน่าจะลองถามเธอดู ผู้อาวุโสระดับวรยุทธ์ของเธอละจางเซเวียนถาม นักรบระดับเซียนขั้นแปดขั้นสูงเธอไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายเมื่อเทียบกับเหล่าผู้อาวุโสทั้งหมดแต่เธอมีหน้าที่จัดการเรื่องราวทั่วไปในศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับหัวหน้าน้อยฉันคิดว่าเธอน่าจะรู้เรื่องเฉิงเล่อเหยาพูด เข้าใจแล้วถ้าอย่างนั้นก็ดีพาผมไปพบเธอหน่อยจางเซเวียนพยักหน้า แม้ผู้อาวุโสที่เฉิงเล่อเหยาพูดถึงจะไม่ได้มีตำแหน่งสูงนัก แต่ด้วยหน้าที่การงานของเธอเธอก็น่าจะรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่นั่นเป็นอย่างดีถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับเจ้าอย่าแน่นอนว่าเธอคงจะรู้อะไรบ้าง ตอนนี้ก็ค่ำแล้วฉันคิดว่าเธอคงจะอยู่ในบ้านพักบ้านพักของเธอนั้นอยู่ลึกเข้าไปในศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งจะแอบเข้าไปตอนนี้น่าไม่ใช่เรื่องง่ายเฉิงเล่อเหยาพูดพร้อมกับขมวดคิ้ว ดูจากเวลาประตูศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งน่าจะปิดแล้วการเข้าไปข้างในไม่ใช่เรื่องง่ายเลย คุณเชิญเธอออกมาพบเราได้ไหมจางเซเวียนถาม เฉิงเล่อเหยาส่ายหน้ามันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกกฎเกณฑ์ของศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งน่าเข้มงวดมากถึงเธอจะเป็นผู้อาวุโสแต่ก็ไม่อาจออกจากศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งมาง่ายๆว่าแต่เธอจะออกมาตอนรุ่งเช้าเพื่อซื้อผลไม้ผักและอะไรทำนองนั้นเราจะเข้าไปหาเธอตอนนั้นก็แล้วกัน พรุ่งนี้เช้าจางเซเวียนขมวดคิ้วยังเหลือเวลาอีกตั้งหกชั่วโมงกว่าจะรุ่งเช้าอาจเกิดเรื่องราวขึ้นได้อีกมากมายในหกชั่วโมงนี้ผมรอนานขนาดนั้นไม่ไหวหรอก็มีวิธีอื่นที่จะเข้าพบเธอไหม เวลาเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในตอนนี้จนกว่าพวกเขาจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าหย่าจึงไม่อาจรั้งรอได้แม้แต่วินาทีเดียว เอออเฉิงเล่อเหยาเงียบไป สมัยที่อยู่ในศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งเธอเป็นคนว่านอนสอนง่ายและทำตามระเบียบจึงไม่เคยลักลอบออกมาในยามค่ำคืนมาก่อน ดังนั้นจึงจนปัญญากับคำถามของจางเซเวียน ผู้อาวุโสที่คุณพูดถึงน่าจะต้องมีพ่อค้าขาประจำเพื่อช่วยเหลือเธอในการดูแลเสบียงอาหารของศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งใช่ไหม ในฐานะหนึ่งในกลุ่มอำนาจชั้นนำของทวีปแห่งประมาจารย์ศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งจะรับเฉพาะเสบียงอาหารที่เพาะปลูกโดยผู้เชี่ยวชาญและมีสารปนเปื้อนน้อยที่สุดเท่านั้นพูดกันตามตรงนะฉันเองก็ไม่แน่ใจว่ากลุ่มอำนาจนั้นเป็นใครแต่เท่าที่รู้กลุ่มอำนาจจะเดียวในเมืองธารน้ำแข็งที่มีความสามารถตรงตามเงื่อนไขของศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งก็คือตระกูลหาน พวกเขาเป็นตระกูลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของที่นี่ ยิ่งกลุ่มอำนาจมีขนาดใหญ่เท่าไหร่กฎเกณฑ์ก็ยิ่งเข้มงวดมากขึ้นเท่านั้นเพื่อฝึกฝนวรยุทธ์ที่มีคุณภาพให้กับคนรุ่นหลังการใส่ใจอาหารการกินถือเป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ซื้ออาหารจากพ่อค้าข้างถนน อีกอย่างเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยด้วยหากมีใครใส่ยาพิษปนเปื้อนเข้าไปในผักของพวกเขาองค์กรทั้งองค์กรมีน้ำสลายหรือ ตระกูลหานคุณรู้ไหมว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนจางเซเวียนถาม เฉิงเล่อเหยาพยักหน้าเข้าใจเจตนาของอีกฝ่ายฉันรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน อาจเป็นเรื่องยากสำหรับเธอที่จะเชิญผู้อาวุโสอาออกมา แต่ถ้าพ่อค้าเจ้าประจำเป็นผู้เชิญเสียเองเรื่องนี้ก็คงจะง่ายกว่ามาก พาผมไปทีจางเซเวียนพยักหน้า ทั้งคู่เดินละวะไปตามถนนหลายสายราวสิบนาทีต่อมาคฤหาสน์ขนาดใหญ่ก็ปรากฏตรงหน้า ปรมาจารย์จางนี่คือตระกูลหานเฉิงเล่อเหยาแนะนำ อือจางเซเวียนพยักหน้าขณะตรวจสอบคอหาสอขนาดใหญ่ตรงหน้า การผลิตอาหารที่มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับของกลุ่มอำนาจชั้นนำในทวีปแห่งประมาจารย์ได้นั้นแปลว่าตระกูลหานจะต้องเป็นตระกูลที่มีอำนาจตระกูลหนึ่ง ส่งสมุดแนะนำตัวไปจางเซเวียนโบกมือ การบุกเข้าไปในตระกูลนั้นเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้อีกอย่างหากเขาสร้างความปั่นป่วนขึ้นก็จะทำให้เกิดปัญหายุ่งยากมากกว่าที่ควรจะเป็นสำหรับตอนนี้เป็นการดีที่สุดที่จะทำให้เจ้าตัวยอมพบเขาอย่างเต็มใจ สมุดแนะนำตัวต้องใช้ชื่อฉันหรือเฉิงเล่อเหยาถึงกับชะงัก แม้เธอจะเป็นหนึ่งในศิษย์สายตรงที่ปราดเปรื่องที่สุดของศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็ง แต่อีกฝ่ายก็เป็นบุคคลที่ถือได้ว่าเทียบเท่ากับผู้อาวุโสของศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งเลยทีเดียว และเมื่อพิจารณาถึงช่วงเวลาอันไม่เหมาะสมที่ทั้งคู่มาเคาะประตูก็มีความเป็นไปได้ว่าพวกเขาคงจะไม่ได้พบกับเจ้าของบ้าน ใช้ชื่อผมนี่แหละจางเซเวียนพูด ชื่อคุณเฉิงเล่อเหยาตาโตด้วยความประหลาดใจ ถึงจางเซเวียนจะเป็นอาจารย์ของหัวหน้าน้อยแต่ก็เป็นที่รู้กันในกลุ่มคนเพียงไม่กี่คนของศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งเท่านั้นเขาจึงไม่ได้มีชื่อเสียงมากมายอะไรและยิ่งไปกว่านั้นเขาก็เพิ่งมีความขัดแย้งกับปูชนียสถานนักปราชญ์มาหมาดๆการใช้ชื่อเขาจะไม่เป็นอันตรายหรือ ขอโทษด้วยที่ต้องพูดแบบนี้แต่ปรมาจารย์จางฉันไม่คิดว่าชื่อของคุณจะใช้การได้นะ แต่ยังไม่ทันที่เธอจะพูดจบปรมาจารย์จางก็หันกลับมาสีหน้าที่ไม่คุ้นเคยปรากฏตรงหน้าเธออีกฝ่ายปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปเป็นชายวัยกลางคนที่มีผิวออกเหลืองเขาพูดด้วยทีท่าเรียบเฉยและสง่างามนับจากนี้ไปชื่อของผมคือ หยางชวน ตอนที่หนึ่งสี่เก้าศูนย์หานสุยหลิว หยางชวนเฉิงเล่อเหยาใช้เวลาชั่วครู่กว่าจะเข้าใจว่าจางเซเวียนพูดอะไรเธอกลัวจนแทบจะขาดใจคะคุณจะใช้ชื่อปรมาจารย์หยางหรือ หยางชวนไม่มีทางที่เธอจะไม่เคยได้ยินชื่อนี้ ผู้อาวุโสสูงสุดหมายเลขหนึ่งของสภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่มีชื่อเสียงในฐานะผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งของทวีปแห่งปรมาจารย์เป็นคนที่ใครๆก็พากันจับตามองแล้วจางเซเวียนจะใช้ชื่อของเขานี่นะ ถึงเขาจะเป็นอาจารย์ของคุณคุณก็จะยืมชื่อเขามาใช้แบบนี้ไม่ได้ นี่เป็นวิธีเดียวที่จะทำให้หัวหน้าตระกูลหานยอมพบเราจางเซเวียนพูดในเมื่อเจ้าหย่าเป็นศิษย์หลานของปรมาจารย์หยางเขาก็น่าจะเข้าใจนะผมว่า เฉิงเล่อเหยาออกจะไม่ค่อยแน่ใจกับเรื่องนี้ ชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าเธอช่างอาจหาญจริงๆการใช้กำลังกับเหล่าผู้อาวุโสของปูชนียสถานนักปราชญ์ก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ถึงกับปลอมตัวเป็นท่านอาจารย์ของตัวเองด้วยมันคงจะดีหากเขาไม่ถูกเปิดโปงเสียก่อนแต่หากใครรู้เรื่องนี้เข้าก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ทางสภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องเลยทีเดียว ในตอนนั้นเฉิงเล่อเหยารู้สึกเสียใจที่ตกปากรับคำยอมช่วยเหลือเขา ตอนนี้บอกไม่ได้แล้วว่าชายผู้บ้าบิ่นคนนี้จะสร้างความวุ่นวายอะไรขึ้นมาอีก ไม่ต้องห่วงหน้าไม่มีอะไรหรอกจางเซเวียนเดาออกว่าเฉิงเล่อเหยากังวลเรื่องอะไร จึงโบกมือเป็นการรับประกัน เขาคุ้นชินกับการปลอมตัวเป็นหยางชวนแล้วและแน่ใจว่าจะสามารถรับมือกับอะไรก็ตามที่อีกฝ่ายจะปล่อยออกมา ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ชื่อของเขาไม่มีประโยชน์มากนัก แต่หากเขาใช้ชื่อหยางชวนซึ่งเป็นปรมาจารย์ของสภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่ก็น่าจะทำให้ผู้คนสนใจและนั่นจะทำให้เขารู้ที่อยู่ของเจ้าหย่าได้เร็วขึ้น อีกอย่างหยางชวนตัวจริงก็ยังปลีกวิเวกอยู่ที่ตระกูลจางในเมื่ออีกฝ่ายยังไม่ปรากฏตัวตอนที่เขาจากมาก็มีแนวโน้มว่าเขาคงยังไม่ออกมาเร็วๆนี้เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรที่จะต้องกังวล เอาเธอรู้ดีว่าเธอลงเรือลำเดียวกับเขาแล้วและไม่มีทางหันหลังกลับได้เฉิงเล่อเหยาจึงถอดใจจากนั้นก็นำม้วนกระดาษออกมาและตั้งต้นเขียนลงไป ไม่ต้องเขียนคำว่าสภาปรมาจารย์ลงไปหรอกเขียนแค่สองคำหยางชวนก็พอแล้วจางเซเวียนสั่งการ ได้เฉิงเล่อเหยาไม่แน่ใจว่าจางเซเวียนทำแบบนั้นทำไมแต่รู้ว่าเขาคงมีเหตุผลของตัวเอง จึงหยิบกระดาษม้วนใหม่ออกมาและเขียนลงไปอีกครั้ง หลังจากเขียนเสร็จเธอก็เดินไปที่ประตูและเคาะมัน แอด องครักษ์เปิดประตูออกมาและมองหน้าเฉิงเล่อเหยาด้วยสายตาตั้งคำถาม นายท่านของเราอยากขอพบนายท่านของคุณฉันขอรบกวนให้คุณนำสมุดแนะนำตัวนี้ไปให้เขาด้วยเฉิงเล่อเหยาพูดขณะที่ยื่นสมุดแนะนำตัว ดูเวลาด้วยสินายท่านของเรากำลังพักผ่อนนอยู่ในห้องถ้าคุณมีกิจธุระอะไรล่ะก็กลับมาพรุ่งนี้เธอองครักษ์ส่ายหน้าปฏิเสธที่จะนำสมุดแนะนำตัวเข้าไป เมื่อถูกองครักษ์ปฏิเสธเฉิงเล่อเหยาสะบัดข้อมือและยื่นตราสัญลักษณ์อันหนึ่งให้อีกฝ่ายดูฉันขอแนะนำให้คุณนำสมุดแนะนำตัวนี้เข้าไปให้นายท่านของคุณดูจะดีกว่าหากเรื่องนี้เนิ่นช้าไปลำพังองครักษ์อย่างคุณคงแบกรับความรับผิดชอบไม่ไหวแน่ คุณเป็นศิษย์สายตรงฝ่ายในของศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งหรือ องครักษ์อาจไม่รู้ว่าหยางชวนเป็นใครแต่อย่างน้อยเขาก็รู้จักตราสัญลักษณ์นั้นจึงรีบรับสมุดแนะนำตัวและพูดว่ากรุณารอที่ห้องโถงใหญ่สักครู่ผมจะนำสมุดแนะนำตัวไปให้นายท่าน สำหรับบุคคลที่แม้แต่ศิษย์สายตรงของศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งยังต้องเรียกขานว่านายท่านนั้นอย่างน้อยก็คงจะเทียบเท่ากับผู้อาวุโสคนหนึ่งองครักษ์อย่างเขาไม่กล้าทำให้คนระดับนี้ขุ่นเคืองแน่ อือ เฉิงเล่อเหยาเก็บตราสัญลักษณ์ก่อนจะเดินตามจางเซเวียนเข้าไปคอยระวังหลังให้เขาภายใต้การนำขององครักษ์ไม่ช้าทั้งคู่ก็มาถึงลานบ้านและทรุดตัวลงนั่งที่ห้องโถงใหญ่ หลังจากจัดเตรียมน้ำชาให้แขกทั้งสองแล้วองครักษ์ก็รีบเข้าไปที่ห้องของหัวหน้าตระกูล แม้จะดึกดื่นค่อนคืนแล้วแต่หัวหน้าตระกูลหานก็ยังไม่เข้านอนเขายังคงหารือเรื่องราวต่างๆกับเหล่าผู้อาวุโสของตระกูลองครักษ์รีบเดินเข้าไปในห้องและประสานมือนายท่านมีคนมาขอพบ ตอนนี้นี่นะใครกันหัวหน้าตระกูลหานถามพร้อมกับขมวดคิ้ว นี่คือสมุดแนะนำตัวของเขาองครักษ์ไม่กล้าพูดอะไรพร้อมกับรีบยื่นสมุดแนะนำตัวให้ หานสุยหลิวรับสมุดแนะนำตัวมาและเปิดออกช้าๆมีเพียงสองคำเขียนไว้ในนั้นหยางชวน หยางชวนหานสุยหลิวงงงันที่ได้เห็นสมุดแนะนำตัวที่ไม่บ่งบอกอะไรเลยแบบนั้นคนผู้นั้นมีลักษณะอย่างไร วัตถุประสงค์ของสมุดแนะนำตัวคือการบอกเล่าตัวตนของตัวเองเขาไม่เคยเห็นสมุดแนะนำตัวที่ไหนที่มีเฉพาะชื่ออย่างเดียวแบบนี้มาก่อน องครักษ์ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาเป็นชายวัยกลางคนที่สวมเสื้อคลุมปรมาจารย์แต่ไม่มีตราสัญลักษณ์ผมจึงไม่รู้ว่าเขาเป็นปรมาจารย์ระดับไหน ปรมาจารย์ที่ไม่มีตราสัญลักษณ์หานซุยหลิวยิ่งงงหนัก เหล่าปรมาจารย์มักจะกลัดติดตราสัญลักษณ์ไว้นอกเสื้อของพวกเขาเสมอเพื่อให้ใครๆรู้การยื่นสมุดแนะนำตัวที่มีเพียงชื่อและไม่ติดตราสัญลักษณ์บนอกเสื้อยิ่งไปกว่านั้นยังมาเคาะประตูในยามวิกาลหมอนั่นเป็นใคร เจ ที Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง